สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมก่อนชมคลิปนี้ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของรถแซ่บเว่อร์ผมด้วยครับ วันนี้ผมเอาเป็น Honda Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส นะครับผมเทอร์โบครับคันนี้นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ครับผมคันนี้รุ่น top top เลย ราคาครับผมเปิดไว้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณรู้หรือเปล่าครับว่าประหยัดกว่าป้ายแดงไปเท่าไหร่ ราคานะฮะณป้ายแดงตอนนี้คือรุ่นนี้เลยรุ่นท็อปสุดของ Honda Civic เอฟ ซี ราคาเปิดป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาท แต่ตัวนี้นะครับผมผมเปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดไปกว่า สี่แสนสองหมื่น บาทเชียวนะครับผมรถปี สองพันสิบหก ครับ สิบหกต่อสิบหก เลยคันนี้ รถสวยๆ มือเดียวป้ายแดงๆเลย ไร้อุบัติเหตุหัวน็อตไม่มีขยับ ป่ะผมพาไปคุยด้านในดีกว่า ตามมา เอาละครับผมตอนนี้ผมพามาอยู่ข้างในนะเจ้าของเดิมนะฮะใช้มานะฮะ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสี่ กิโล เช่นเดิมครับ ผมรับประกันไมล์แท้ไปตรวจที่ศูนย์นะฮะ Honda นะฮะถ้าไม่ใช่ไมล์นี้วิ่งเอามาคืนผมได้นะครับ ซื้อไปราคาเท่าไหร่ วิ่งเอามาคืนคืนผมได้เลย ออปชั่นนะดูจากเบาะก่อนเลยนะครับผมเบาะเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า ทรงของเบาะจะออกแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะกระชับดีนะฮะพวงมาลัยครับออกแบบมาเป็น สาม ก้าน ก็จะมี multifunction ตรงก้านไฟเลี้ยวด้านขวามือ มันจะมีปุ่มกดนะฮะกล้องนะครับผมอยู่ด้านซ้าย ด้านซ้ายตรงกระจกนะฮะมองข้างด้านซ้ายนะครับผมหรือว่าเวลาเราตีไฟเลี้ยวนะฮะเวลาเรากดไฟเลี้ยวเนี่ยเวลาเราวิ่ง กล้องมันจะติดอัตโนมัติอยู่ที่ตรงกลางนี่เลยนะฮะหน้าจอตรงกลางนะฮะเป็นตัว อาร์ เอส นะมันจะเป็นแผนที่นำทางนะคันนี้ก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้เลยนะฮะแล้วก็ที่ผมชอบมากเลยด้านบนเนี่ยมันจะมีตัวเบาเบาแสงนะกลางวันและกลางคืนให้นะครับทำให้แสงเนี่ยแสงพวก แอล อี ดี เนี่ยมันไม่ค่อยเข้าสายตาเรามากเกินไปมันถนอมสายตาเพื่อให้สายตาเราเนี่ยไม่ล้าเวลาขับรถหลายๆชั่วโมงนะครับอันนี้นะครับเป็นข้อดีๆนะฮะที่ว่าเขาห่วงใยความปลอดภัยนะฮะสำหรับผู้ขับขี่รถยนต์นะครับอันนี้ครับตามลงมาครับจะเป็นระบบแอร์ ระบบแอร์เป็นระบบแบบออโต้นะครับตามลงมามาดูระบบ เกียร์กันบ้าง ระบบเกียร์นะฮะเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบออโต้ถ้าเป็นตัว อาร์ เอส แล้วเนี่ยนะฮะเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะฮะคันนี้นะฮะตรงก้านของพวงมาลัยเนี่ย paddle shift นะฮะไว้สำหรับคนที่ชอบเล่นเกียร์เร่งรอบทั้งหลายแหล่นะครับผมนี่ครับเอามีไว้ให้พร้อมเลย มาดูครับเบรกนะฮะก็จะเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะฮะแล้วก็จะมี สอง ช่องนะฮะไว้สำหรับใส่แก้วน้ำขนาดใหญ่ครับคันนี้สภาพสวยเลย ด้านหลังเนี่ยสภาพค่อนข้างใหม่เลยฮะด้านหลังนะครับผมนะค่อนข้างสภาพดีเลย อันนี้ยังไม่มีม่านหลังนะฮะยังไม่มีม่านหลังนะฮะอันนี้นะครับผมด้านหลังกว้างครับจากศีรษะของผมเนี่ยถึงเพดานนะฮะผมโอ้โหเหลือเยอะครับคันนี้สวยครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝากระโปรง ด้านหลังกับฝากระโปรงด้านหน้าหัวน็อตสวยๆตามปะ เอาละครับผมตอนนี้ผมพามาดูด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็จะมีสปอยเลอร์นะครับไฟท้ายก็จะเหมือนพวก Civic เอฟ ซี ทั่วไปนั่นแหละครับนะฮะไฟท้ายนะครับผมแต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าจะมีสติ๊กเกอร์นะฮะตัวคำว่า อาร์ เอส นะฮะเป็นรุ่นพิเศษนะฮะเป็นสติ๊กเกอร์สีแดงฮะอยู่ด้านท้ายนะครับผมอ่ะนะเดี๋ยวผมรอเปิดด้านท้ายนะฮะด้านท้ายนะฮะเปิดแบบ manual ธรรมดานะครับผมไม่ใช่ไฟฟ้า ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมด้านท้ายนะฮะสภาพค่อนข้างดีนะครับผมยางอะไหล่นอนกล่องครับนะฮะไม่เคยลงสัมผัสพื้นดินเลยนะฮะประแจแม่แรงบล็อกขันล้อนะครับอยู่ครบหมดเลยคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะฮะคันนี้รับประกันให้ตลอดชีวิตนะครับผมอ้าวมาดูรอยแนวยารอยตะเข็บครับรอยแนวยาด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนกันทุกจุดนะครับผมนะฮะหนาหนาหนาเท่ากันบางบางเท่ากันหมดเลยนะครับผมด้านนี้นะครับผมสังเกตง่ายๆครับรอยเม็ดอาร์คหรือว่าเม็ดไฟฟ้าครับเห็นชัดเจนมากแล้วก็สีในซอกนะฮะสีนะระหว่างตัวข้างนอกกับสีข้างในนะครับสีจะต้องไม่เหมือนกันนะฮะก็คือสีข้างนอกเนี่ยสีด้านนอกก็คือสีด้านนอกอย่างนี้นะฮะมันจะเป็นสีเงาขาวเงากับสีด้านในจะเป็นสีขาวด้านนะฮะจะจะจะต้องไม่เป็นสีขาวเงานะครับผมนี่ครับรถสวยครับคันนี้นะฮะไร้ที่ติครับผมด้านท้ายเดี๋ยวตอมเดี๋ยวไปดูด้านหน้าครับไป เอาละครับตอนนี้ผมเปิดห้องเครื่องนะฮะทุกท่านก็อยากจะเห็นหัวน็อตแล้วนะฮะสวยๆหัวน็อตนะครับผมคันนี้ไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายและด้านขวาเห็นชัดเจนมากครับหัวน็อตนะฮะตัวหัวมันเลยเนี่ยหัวน็อตเลยเนี่ยนะฮะเกลียวนี่เต็มเลยนะฮะนะฮะเกลียวไม่มีล้มนะฮะสีไม่มีแตกนะฮะไม่มีรอยสนิมกัดกินอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแผงการทำความร้อนยังอยู่ครบรอยแนวยานะฮะด้านซ้ายด้านขวาครับชัดเจนมากครับ เป็นแผงเดิมๆเลยรอยเม็ดอาร์คหรือว่าพวกรูกลมๆพวกรูรูสี่เหลี่ยมพวกนี้ครับไม่บิดไม่เบี้ยวนะฮะนี่ครับวิธีดูรถนะฮะรูพวกนี้ต่อให้โคตรเซียนนะฮะแค่ไหนก็ทำไม่ได้ครับเพราะว่าพวกนี้เหล็กด้านในเนี่ยจะเป็นเหล็กที่บางมากนะครับผมนะฮะถ้าเรากระเทาะนิดเดียวมันก็เบี้ยวแล้วครับหรือว่ามีอะไรมากระแทกนิดเดียวมันก็บิดเบี้ยวละนะฮะจะห้อยเคาะกลับมาเหมือนเดิมนะฮะมันทำไม่ได้แน่นอนนอกจากคุณจะเปลี่ยนฝากระโปรงถ้าเปลี่ยนฝากระโปรงก็ต้องนะฮะหัวน็อตก็ต้องแกะนะครับผมนี่ครับวิธีดูง่ายๆเลยนะครับผมนี่ครับหัวน็อตแก้มครับไม่มีการแกะไม่มีการถอดใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตเบ้าโช้คครับหัวน็อตเดิมๆนี่ครับตัว อาร์ เอส Turbo นะฮะฝาครอบเครื่องจะไม่มีนะฮะมันเป็นรุ่นของเขาเลยนะจะเป็นแบบตัวเปลือยๆแบบนี้เลยนะฮะนี่ครับตัวเครื่องก็เปลือยๆแบบนี้ห้องเครื่องครับยังสะอาดสะอ้านนะฮะนะฮะฝุ่นฝุ่นยังไม่จับมากเลยนะฮะนะฮะสภาพห้องเครื่องถือว่าลูกค้าใช้โอเคเลยนะครับผมนี่ครับไม่มีรอยเยิ้มของน้ำมันรถเข้าศูนย์ตลอดนะฮะคันนี้นะฮะรถเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยมาดูไฟหน้ากันบ้างครับ ไฟหน้านะครับผมเป็นไฟ แอล อี ดี หมดแล้วครับไม่มีขุ่นไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่ขุ่นไม่มัวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมกระจังหน้าจะเป็นโครเมียมสีดำนะฮะถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นอ่าเป็นโครเมียมสีเงินนะฮะหรือว่าเป็นสีสแตนเลสนั่นเองเป็นสีเงินเงินแต่ว่าถ้าเป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยมันจะเป็นสีดำเลยนะฮะเป็นสีดำจากโรงงานเลยนะครับผม มาดูกันชนหน้าครับกันชนหน้าก็ไม่มีรอยตามดแดงเส้นสปอตไลท์ไม่ไม่แตกนะฮะน้ำไม่เข้านะครับถือว่าโอเคเลยคันนี้นะฮะราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะยอดจ่ายไฟแนนซ์ได้เต็มครับดอกอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะฮะสี่ปี ห้า ปี สองจุดเก้าเก้า นะครับผมถ้าใครอยากจะจัดเต็มฟรีดาวน์กิ้งกลางกันเข้ามาเบอร์โทรขึ้นได้เรียบร้อยแล้วนะฮะนะครับผมและใครอยากจะ add ไลน์นะฮะมีรถ turn ก็ส่งสำเนารถมารูปรถมาแล้วก็นะฮะเลขไมล์รถของท่านมาเดี๋ยวทีมงานของเราเดี๋ยวไปประเมินราคาให้ถ้าราคาได้กันโอนมัดจำมาเลยครับบัญชีเดียวครับให้โอนมัดจำมาบัญชีนายจารุพัฒน์คำมันตีนะบัญชีเดียวบัญชีอื่นมิจฉาชีพหมดนะครับผมนะฮะบัญชีอื่นนะฮะมิจฉาชีพนะฮะบัญชีเดียวเลยจารุพัฒน์คำมันตีนะบัญชีนี้นะฮะผมบัญชีเดียวนะครับวันนี้อึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมนะกด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมด้วยนะครับวันนี้ผมเอา Civic นะฮะ เอฟ ซี ปี สิบแปด ครับจด สิบแปด เลยคันนี้ไมล์วิ่งมา สี่หมื่น กว่าโลเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ครับเป็นรุ่นตัว อี แอล เลยไมล์น้อยมากๆครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงๆเลยราคาครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับราคานี้นะฮะผมบอกเลยว่าราคานี้ต้องรีบครับผมไมล์น้อยมากๆครับเดี๋ยวผมพาไปคุยด้านในตามผมมาครับ เอาละครับตอนนี้ผมพามาอยู่ด้านในนะฮะมาดูครับว่าตัว อี แอล เนี่ยมีอะไรบ้างนะตัว อี แอล ครับมันจะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะด้านคนขับนะฮะเบาะไฟฟ้านะฮะตัวเดียวนะฮะตัวเดียวมาพร้อมกับปุ่ม cruise start นะฮะผมกุญแจสำรองนะฮะมีให้ครบทุกดอกเลยนะฮะมีให้ด้วยกันสองดอกนะอย่าลืมนะฮะ คันนี้นะฮะสามารถ ล็อกรถแล้วสามารถนะฮะสตาร์ทด้วยจากรีโมทได้ได้พร้อมเลยมาดูเจ้าของเดิมใช้มานะคันนี้นะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลผมการันตียืนยันนอนยันไม่แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมพวงมาลัยสามก้านครับมี multifunction สามารถเชื่อมบลูทูธได้นะครับผมนะฮะแล้วก็สามารถรับโทรศัพท์ได้นะครับผมนะแล้วก็ cruise control สามารถล็อกความเร็วได้นะฮะนี่ครับล็อกความเร็วได้นะสำหรับคนที่ชอบเดินทางต่างจังหวัดบางทีนะเหยียบประมาณสักร้อยร้อยยี่นะฮะก็ล็อก cruise control ไว้นะครับผมตัวนี้นะฮะจะเป็น cruise control ตรงกลางนะฮะเป็นจอแบบฝังคันนี้หน้าจอยังไม่รองรับ navi นะฮะแต่ว่าเชื่อมบลูทูธได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับอยากจะฟังเพลงนะอยากจะฟังอะไรก็เชื่อมเข้าไปที่มือถือได้เลยต่ำลงมาครับก็จะเป็นพวกระบบแอร์ใช้มือบิดเอานะฮะเป็นตัวบิดเอานะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้คันนี้เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วก็ด้านกลางก็จะมี ที่วางแก้วน้ำขนาดใหญ่แล้วก็เก๊ะนะฮะเก็บใส่ของเล็กๆน้อยๆนะฮะด้านบนก็ไม่มีเลขอักขระเลขยันต์ใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็คือสวยสภาพนี่ก็นะน้องๆป้ายแดงเลยดูเบาะกันบ้างทรงเบาะสวยนะฮะไม่มีขาดไม่มีสีของหนังลอกล่อนออกไปนะฮะก็คือสภาพทรงสวยทรงดีเลยนะครับผมไม่ว่าจะด้านคนขับด้านคนนั่งข้างแล้วก็ด้านหลังนะฮะสภาพสวยเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะฝากระโปรงด้านหน้ากับด้านท้ายครับสวยๆครับตามมาครับเอาละครับผมผมพามาดูด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะมีโลโก้นะ อี แปดห้า ก็หมายถึงว่าน้ำมันนะชนิดของน้ำมันที่สามารถที่จะเติมได้แล้วก็จะมีสปอยเลอร์หลังนะฮะนี่ครับติดมาจากโรงงานเลยนะสปอยเลอร์หลังนะฮะแล้วก็มีกล้องถอยหลังครับคันนี้นะฮะแล้วก็มี park sensor นะฮะมันจะคอยร้องเตือนนะเวลามีวัตถุหรือว่ามีสิ่งนะฮะที่กระชั้นชิดรถหรือว่ารถถอยมาใกล้นะมันก็จะร้องเตือนนะมาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายนะฮะผม คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะฮะด้านท้ายนะฮะรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะฮะรถเดิมๆเลยเป็นใช้น้ำมันอย่างเดียวนะฮะรับประกันว่าไม่เคยติดแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์ครับประแจยางอะไหล่ยางอะไหล่นี่นะฮะไม่เคยสัมผัสพื้นดินเลยนะฮะยางอะไหล่นะครับผมมาดู รอยแนวยาวรอยตะเข็บครับเม็ดอาร์คหรือว่าเม็ดไฟฟ้าเห็นชัดเจนครับผมนี่ครับด้านท้ายสวยล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวผมพาไปดูฝากระโปรงหน้าครับไป เอาละครับผมนะผมพามาดูห้องเครื่องนะฮะคันนี้นะฮะเป็นเครื่องพันแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับผมคันนี้อัตราการกินน้ำมันนี่ผมเฉลี่ยให้อยู่ไม่ต่ำกว่า สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลลิตรนะฮะคันนี้นะครับผมมาดูหัวน็อตกันบ้างครับหัวน็อตนี่คือไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเลยนะฮะนี่ครับเป็นหัวน็อตเดิมๆสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโรงงานครับชัดเจนหมดทุกตัวนะครับคานหน้าเป็นคานเดิมๆหัวน็อตแก้มด้านซ้ายและด้านขวาครับไม่มีรอยแกะออกไปนะครับผมนะฮะห้องเครื่องครับสภาพนะฮะก็จะมีฝุ่นจับบ้างเล็กน้อยนะฮะเพราะว่าการใช้งานของลูกค้านะครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะแต่สภาพนะครับถ้าได้ บิวได้ทำความสะอาดนะกลับมาใหม่สดใสขึ้นเหมือนเดิมแน่นอนครับเดี๋ยวผมบิวจัดการบิวจะทำความสะอาดให้นะครับผมคันนี้รถสวยครับมาดูกระจังหน้าครับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะครับผมไม่มีเป็นรอยตามมดนะฮะคือไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะครับผมกันชนหน้านะครับมีสีรอยถลอกเล็กๆน้อยๆครับตามการใช้งานนะฮะของลูกค้าเดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวผมเก็บงานให้ ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ครับสบายใจได้ว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมคันนี้ผมรับประกันชนจมน้ำพลิกคว่ำนะฮะคนตายในรถนะฮะให้พร้อมเลยรับประกันนะฮะ หลังการขายให้ครับหนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวโทรสอบถามได้ครับเบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วถ้าใครอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติม add ไลน์ขึ้นให้พร้อมเลยครับผมอย่าลืมนะฮะรถสวยๆมีที่โชว์รูม Breyton Sure วันนี้อึ่งลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเว่อร์ by BTS ครับผมก่อนชมคลิปนี้ครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของผมด้วยวันนี้ครับผมเอา บี เอ็ม ครับผมเป็นตัว จี ที ตัวหายากอีกแล้วครับเอามาให้ดูนะครับเป็นสีดำครับปี สิบหกจุดสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้นะครับผมไม่วิ่งมาประมาณแสนสามบุ๊กกุญแจสำรองครบเลยผมมี warranty หลังการขายให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์กล่องไดตัสคอมแอร์หม้อน้ำสายพานหัวฉีดครับพร้อมบัตรกำนัลถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้หนึ่งครั้งครับผมนี่ครับถ่ายที่ศูนย์บีควิกได้เลยหรือว่าคุณจะถ่ายที่บ้านของคุณพร้อมเสร็จสับได้เลยครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมคุยให้ฟังทีหลังราคาไปเลยครับผมหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทครับราคานี้ตัว จี ที รุ่น Luxury ครับผม จี ที Luxury ครับนะฮะราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันไปไปคุยกันรายละเอียดข้างในดีกว่าตามมาครับ เอาละครับผมพามาดูด้านในมาดูครับกิโลไมล์วิ่งมา หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก กิโลการันตีไมล์แท้ครับประวัติการเข้าศูนย์ผมเช็คมาเรียบร้อยประวัติการเบิกอะไรซ่อมสีส่วนไหนผมนะฮะเช็คมาให้เรียบร้อยคันนี้ประวัติสวยหรูเลยครับไม่มีประวัติการซ่อมสีไม่มีประวัตินะฮะการเบิกอะไรนะฮะมาใส่เลยนะฮะคันนี้นะครับผมนะฮะคันนี้คือว่าลูกค้าเนี่ยใช้รถได้ดีมากแล้วลูกค้าครับไป บี เอส ไอ ชุดใหญ่มาให้เรียบร้อยตั้งแต่ เก้าหมื่นเก้าพัน โลนะมาให้เรียบร้อย เก้าหมื่น ก็ตีไปแสนนึงอ่ะแสนหนึ่งแสนหนึ่งอ่าแสนหนึ่งแสนสองแสนสามตอนนี้ตั้งแต่ บี เอส ไอ ชุดใหญ่มาเขาก็วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่น กว่าโล สามหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับเพราะว่าคันนี้ลูกค้าเนี่ยไป บี เอส ไอ ชุดใหญ่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับความแตกต่างระหว่าง จี ที นะครับกับตัวซีรีส์สามทั่วไปในโฉม เอฟ สามสิบ นะนะฮะหนึ่งเลยนะครับผมนะฮะก็คือ จะเป็นตัวกระจกนะฮะกระจกเนี่ยจะไม่มีตัวบังคับขอบนะฮะสองคือฝาท้าย สามนะฮะมันจะมีสปอยเลอร์สามารถยืดขึ้นหดลงได้นะฮะถ้ามีสปอยเลอร์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคือมันจะกดนะฮะกดท้ายไว้นะฮะท้ายมันหนักนะฮะเวลาวิ่งมันจะได้ไม่ส่ายมันจะไม่เลื้อยนะฮะตัวนี้มีนะฮะนะฮะเป็นแบบออโต้นะครับผมแล้วก็นะฮะภายในมันก็จะไม่เหมือนแล้วก็ลายไม้มันจะไม่เหมือนนะครับตอนออกป้ายแดงราคามันก็จะแพงกว่านะฮะตัว เอฟ สามสิบ ทั่วไปนะครับผมอ่ะมารายละเอียดกันต่อเลยครับนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า memory เบาะสองจุดไฟก็จะเป็นไฟออโต้นะฮะสปอตไลท์นะครับผมคันนี้เวลาดึงฝากระโปรงต้องให้ดึงสองครั้งนะฮะถ้าตัว change แล้วนะฮะผมถ้า บี เอ็ม เนี่ยถ้ารุ่นแรกเนี่ยจะดึงครั้งเดียวแล้วก็ไปปลดล็อกนะฮะกรอนอยู่ที่ฝากระโปรงแต่ว่ารุ่นนี้นะฮะตัว แอล ซี ไอ แล้วคือตัว change แล้วเนี่ยมันจะดึงสองครั้งดึงกึกครั้งหนึ่งแล้วก็ดึงย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วฝากระโปรงก็เปิดขึ้นได้เลยนะฮะเปิดขึ้นได้อัตโนมัติเลยนะฮะผมนี่คือข้อดีนะฮะที่ทำมาแบบสะดวกสบายมากเลยเอามาดูพวงมาลัยกันบ้างครับ พวงมาลัยครับของ จี ที นะฮะนี่เลยครับผมนี่ครับพวงมาลัยนะฮะเป็น Kevlar นะฮะกึ่งผ้า Alcantara นะครับผมนี่ครับที่หุ้มมานะครับผมสวยครับก้านของพวงมาลัยก็จะมี multifunction พวงมาลัยก็จะแบบกระชับกระชับมือเลยนะฮะชายล่างจะเป็นตัดนะฮะนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับผมอ้าวมาดูที่หน้าจอบ้างครับจอแบบตั้งนะฮะหน้าจอนี่รองรับ navi หรือว่าแผนที่นำทางได้แล้วเรียบร้อยแล้วหน้าจอก็จะแสดงผลไม่ว่าจะเป็นเชื่อมบลูทูธมันก็ต้องเล่นคู่กับ iDrive นะครับที่ iDrive นี่ก็คือตัว change แล้ว iDrive จะเป็น iDrive ใหญ่จะมีเมนูตั้งแต่เรดิโอแล้วก็เขียนเมนูแล้วก็เขียน navi นะครับ black นะครับผมนี่ครับ Audition นะครับผมนะครับ iDrive ก็จะเป็น iDrive ใหญ่ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์แบบแอร์แยกอิสระนะไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมแอร์แยกอิสระเลยแรงลมใช้ด้วยกันนะครับผมคันนี้มีโหมดการขับนะฮะให้คุณเลือกเล่นเนี่ยถึงสามโหมดหลักๆด้วยกันไม่ว่าจะเป็นตัวนะฮะแบบสปอร์ตแล้วก็อีกโหมดนึงก็จะเป็นโหมด comfort แล้วก็อีกโหมดนึงก็คือโหมดนะฮะ Eco Pro ก็คือโหมดประหยัดน้ำมันนะครับผมมันก็จะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยวิ่งได้อีกยาวนานนะฮะยืดยืดระยะกิโลได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับเกียร์นะฮะแปด speed นะครับเล่นแบบ Tiptronic ได้นะครับผมอ่าคันนี้มาพร้อมกับกล้องถอยหลังผมแล้วก็ park sensor นะครับคันนี้นะครับผมผมบอกเลยนะตัว เอฟ สามสิบ จี ที นะครับผมไม่เล็กเลยนะฮะไม่เล็กเลยถ้าขับรถมาแบบผิวเผินเนี่ยอย่างกับซีรีส์ห้าเลยนะใหญ่นะดูผิวเผินนะดูมันโปร่งๆใหญ่ๆไงไม่รู้นะเรานั่งแบบโอ้โหนี่ครับระหว่างช่องขาเนี่ยเหลือจากช่องเบาะนะโอ้โหเหลือเยอะมากแล้วด้านหลังครับตรงคอนโซลตรงกลางครับผมก็จะมีช่องแอร์สองช่องครับไว้สำหรับคนที่อากาศร้อนๆแบบบ้านเรานะครับผมนี่ครับทำให้อุณหภูมิเนี่ยมาถึงไวมากแล้วก็สวยครับคันนี้นะครับสีภายในนะฮะจะเป็นสีนี้เลยคล้ายๆกับ จี ยี่สิบ เลยนะครับนี่ครับสีภายในนะฮะคล้ายๆกับ จี สามสิบ เลยคล้ายๆซีรีส์ห้าเลยตัดกับสีดำนะนะฮะภายในสะอาดสะอ้านมากนะฮะคันนี้ครับสวยจริงๆนะฮะไม่ได้บลิ้วไม่ได้ว่าสร้างภาพนะฮะผมแต่ว่าสวยคือสวยเลยผมเป็นคนที่พูดตรงๆไม่มีคำว่าหมกเม็ดแน่นอนนะครับอ้าวเดี๋ยวไปดูด้านท้ายครับ เอาละครับมาดูตัว จี ที ด้านท้ายนะอย่างที่ผมบอกนะรูปทรงมันจะอาจจะใหญ่ๆโปร่งๆหน่อยนะฮะมันจะไม่เหมือนกับพวก เอฟ สามสิบ หรือว่าซีรีส์สามโดยทั่วไปแบบซีดานซีดานนี่ครับมันจะมีสปอยเลอร์อย่างที่ผมบอกนะฮะมันจะตัว ตัวกดท้ายหรือว่าตัวกดลมไว้นะฮะนะถ้าเราไม่อยากเอาขึ้นเราขับแบบธรรมดาโหมดธรรมดาธรรมดาแล้วก็พับเก็บลงได้แต่ถ้าเราอยากจะเปิดขึ้นไว้เราก็เปิดขึ้นได้ครับอันนี้ครับก็จะเป็นออโต้นะฮะสามารถพับเก็บได้ตลอดเวลาด้านนี้ครับเขียนว่า จี ที แน่นอนอยู่แล้วมันคือตัว จี ที นั่นเองมาดูครับว่านะด้านท้ายมันไม่เหมือนกับตัวซีดานทั่วไปก็คือนี่ครับเวลาเปิดมันจะเป็นแบบนี้ครับฝาท้ายเห็นไหมนี่ครับฝาท้ายนะฮะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว จี ที คันนี้ยังมาพร้อมกับฝาท้ายแบบออโต้เปิดออโต้และปิดออโต้นะฝาท้ายไฟฟ้าผมบอกเลยผมมีแค่คันเดียวใครไวก็ไวเลยรับประกันความพึงพอใจสวยมากๆคันนี้ด้านท้ายครับโล่งนะฮะผมคันนี้ฮะคันนี้พวกนี้มันไม่มียางอะไหล่แล้วนะฮะบอกก่อนนะครับผมนี่ครับตัวฝาเปิดนี่ก็เป็นโช้คอัพนะครับนี่เวลาเปิดขึ้นก็จะเป็นโช้คอัพขึ้นนี่ครับ นี่นะฮะตัว จี ที นะฮะใครอยากได้มาซื้อให้แฟนซื้อให้ลูกซื้อให้ของขวัญตัวเองซื้อให้ก่อนสงกรานต์นี้ฤดูร้อนนี้เอาขับกลับบ้านนะฮะไปอวดเพื่อนๆพาแม่ไปทำบุญนะฮะพาสาวๆนะฮะ กลับบ้านนะฮะนี่ครับสวยๆเลยมาดูครับรอนตะเข็บรอนแนวยาครับเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆครับ ขอบยางไม่มีขาดไม่มีย้วยนะฮะนี่ครับขอบยางสภาพค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับรอยตะเข็บรอยแนวยาครับเดิมๆมากๆครับนี่ครับคุณไม่เสียเวลาลางานมาดูแน่นอนผมการันตีเลยครับ เอาละครับผมพามาดูนะฮะกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะฮะนะฮะแล้วก็จะมีลายสีนะฮะสีแดงน้ำเงินฟ้านะฮะกระจังหน้าเป็นสีดำออกแนวดุดุนะครับใครชอบความดุนะครับผมดุดันนะฮะแบบนี้เลยครับผมมุมไฟเลี้ยวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ข้างหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะไฟสปอตไลท์อยู่ด้านล่างนะสีกันชนหน้าครับสีเต็มไม่มีรอยตามดใดๆทั้งสิ้นมาครับเปิดห้องเครื่องหน่อยครับผมนี่ครับผมเปิดห้องเครื่องขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยสนิมกินใดๆทั้งสิ้นครับสวยงามมากๆครับไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาหัวน็อตแก้มครับเดิมๆครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดคานนะฮะคานหน้ากับคานเดิมๆแผงกันชนความร้อนยังอยู่ครบสติ๊กเกอร์ที่ติดจากโรงงานอยู่ครบรอยแนวยารอยตะเข็บหรือว่ารอยเม็ดไฟฟ้าหรือว่ารอยเม็ดอาร์คนะฮะยังอยู่ครบเห็นชัดเจนมากๆห้องเครื่องสภาพแห้งๆครับนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลคุณขับไปเถอะครับผมบอกเลยเลยครับถึกทนแน่นอนประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับผมเครื่องเป็นเครื่อง twin turbo ราคานี้ผมบอกเลยว่า สวยทั้งภายนอกสวยทั้งภายในหัวน็อตไม่มีแกะแม้สักตัวเดียวรับประกันหลังการขายให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเป็นไงนะฮะแล้วก็แถมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้หนึ่งครั้งนะครับผมที่ศูนย์บริควิกหรือว่าที่บ้านของคุณก็ได้นะฮะเดี๋ยวมีรถนะฮะไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่บ้านให้คุณมีอะไรดีๆผมอัดให้เต็มที่อยู่แล้วครับราคานี้ครับผมด่วนเลยครับใครจะโอนมัดจำให้บัญชีเดียวครับบัญชีเดียวเลยนะฮะบัญชีอื่นผมจะไม่พูดบัญชีของนายจารุพัฒน์คำมันตีนะฮะผมบัญชีอื่นถือว่ามิจฉาชีพไม่ได้จองรถกับผมนะฮะนะฮะบัญชีเดียวเลยมีรถเก่าเธอรถใหม่ครับ add ไอ ดี ไลน์มานะเบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะถ้าเมตตาผมก็กดแชร์ให้ผมด้วยให้ครบแสน sub ไวๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็ทีมงานผมจะได้หารถดีๆรถสภาพสวยๆเอามาให้ชมกันผมมีคันเดียวนะครับใครไวก็ไวทันก็ทันวันนี้อึ่งลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในรายการรถแซ่บเวอร์ by BTS ครับผมวันนี้ครับเอา Toyota Fortuner ครับปี สองพันสิบหก สิบหกต่อสิบหก ครับรถสีเทาๆนะฮะคันไม้อาจจะวิ่งเยอะนิดนึงแต่ว่าคันนี้ผมมีรับประกันหลังการขายให้สองปีด้วยกัน สองหมื่น กิโลครับเครื่องเกียร์กล่องไดตาคอมแอร์หม้อน้ำสายพานหัวฉีดนะอีกจิปาถะเลยนะครับผมคันนี้มือเดียวป้ายแดงๆเลยครับคันนี้นะฮะรถสวยครับหัวน็อตไม่มีขยับครับผมอุ่นใจได้เดี๋ยวตามผมมาคุยรายละเอียดด้านในดีกว่าตามมาครับ เอาละครับผมผมพามาดูภายในนะฮะดูครับเจ้าของเดิมใช้มา หนึ่งแสนห้าหมื่น นะฮะสองร้อยสามสิบสี่กิโลนะครับผมไมล์แท้ครับผมไม่มีการโหลดไมล์ครับผมถ้าโหลดผมโหลดไมล์ผมไม่คงไม่โหลดเหลือแค่แสนห้าหรอกครับนะถ้าผมโหลดไมล์ตอนนี้ผมเหลือแค่เก้าหมื่นโลแล้วครับผมนะถ้ารถสภาพดีรถเข้าเช็คศูนย์นะฮะตลอดนะครับ book กุญแจสำรองครบเลยเป็นตัวขับสองครับนะฮะ option ก็เป็นเบาะไฟฟ้าข้างเดียวครับซ้ายมือผมนะฮะหรือว่าด้านข้างคนขับนะฮะเป็นตัว manual ธรรมดานะครับผมคันนี้มาพร้อมกับปุ่ม push start นะครับผมกุญแจนะฮะแบบนี้ครับมี book มีกุญแจสำรองครบเลยนะครับคันนี้นะครับผมแล้วก็ฝาท้ายครับสามารถกดจากด้านในนะครับผมสามารถเปิดฝาท้าย auto หรือว่าไฟฟ้าได้จากด้านในนะครับผมแล้วก็มีตัวนะครับตัวเวลาเราเหยียบเบรกแล้วมันจะดับเครื่องยนต์มันจะดับเองอัตโนมัติเวลาเราปล่อยเบรกมันก็จะสตาร์ทติดอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้บางคนก็กลัวว่ารถน่ะยางแท่นเครื่องจะเสียหรือว่าเครื่องจะพังมันก็มีตัว ตัวปิดเปิดให้อยู่นะฮะถ้าคนไม่ชอบแบบรถแบบสไตล์แบบเวลาเหยียบเบรกปุ๊บนะครับเครื่องยนต์ดับปั๊บอย่างนั้นนะครับผมประมาณนั้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถยุโรปส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแล้วก็รถเก๋งญี่ปุ่นน่ะเริ่มมีแล้วนะเริ่มมีแบบนั้นแล้วนะครับผมมาดูพวงมาลัยครับพวงมาลัยใหม่มากครับนี่ครับไม่ละไม่หลวมสีไม่ลอกนะครับลายไม้ชัดเจนครับมี multifunction เรียบร้อย cruise control เรียบร้อยแล้วมีตัวเล่นเกียร์ก็คือตัว paddle shift paddle shift ก็ไว้เล่นเกียร์สำหรับคนที่ชอบแซงทดเกียร์ขึ้นเขาลงเขาลงสะพานขึ้นสะพานนะครับผมนี่ครับเป็นตัวบวกลบบวกลบบวกลบนะครับผมนี่ครับไว้สำหรับคนที่ชอบเล่นเกียร์นะนี่ครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบ Tiptronic นะครับผมหก speed ด้วยกันตรงกลางนะครับผมของ Fortuner มาพร้อมกับหน้าจอครับแบบ touch screen นะครับผมนี่ครับเอามือแบบรูปเหมือนโทรศัพท์มือถือเรานี่เองหน้าจอเป็นหน้าจอ navi นำทางต่ำลงมาก็จะเป็นระบบแอร์ครับระบบแอร์ก็จะเป็นแอร์รวมแล้วก็จะมีตัวสายเชื่อม ยู เอส บี ที่จุดบุหรี่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีที่วางแก้วนะครับเป็นลายไม้สวยครับคันนี้นะฮะมีโหมดการขับแบบ eco ครับนะครับให้พร้อมนะฮะนี่ครับแบบโหมดประหยัดประหยัดเลยครับนะครับผมเบรกยังเป็นเบรกมืออยู่นะฮะคันนี้ยังเป็นเบรกมืออยู่สภาพหนังนะฮะภายในนะเป็นออกสีน้ำตาลเข้มนะตัดกับสีดำนะครับผมทุกอย่างปกติใช้งานได้ปกตินะฮะไม่มีกลิ่นอับชื้นหรือว่ากลิ่นของคนดูดบุหรี่นะไม่มีนะครับผมตอนนี้ผมมานั่งอยู่แถวที่สองห้องผู้โดยสารนะครับผมสะอาดสะอ้านมากครับโอ้โหแถวที่สองนี่นะเบาะเหมือนกับไม่ผ่านการใช้งานเลยครับแถวที่สองนะครับนะสภาพมันใหม่มากครับผมสภาพคันนี้นะฮะด้านบนนะฮะด้านบนเพดานก็จะมีตัวเร่งพัดลมนะครับแล้วก็มีตัว auto และ off แล้วก็ปิดไว้นะฮะด้านบนนะครับผมแล้วหลังก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าที่จุดบุหรี่นั่นเองครับผมอยู่ตรงเก๊ะตรงกลาง นะครับผมสภาพสวยครับเดี๋ยวผมพามาดู option ต่อเลยครับ เอาละผมมาพามาดูด้านหลังครับว่ายังเหลือออปชั่นอะไรบ้างนะครับด้านหลังก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปิดฝาท้ายครับฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายนะฮะเปิดปิดนะฮะด้วยไฟฟ้านะครับออโต้นะครับผมนี่ครับฝาท้ายนะครับผมขึ้นมาให้นะครับออปชั่นคือค่อนข้างที่จะดีนะฮะได้ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผมคันนี้รถสวยๆเลยเบาะแถวที่สามครับ Fortuner เนี่ยนะฮะผมบอกก่อนนะฮะมันจะไม่เหมือนกับพวก Pajero หรือว่าเหมือนกับพวก Ford Everest หรือว่า Isuzu นะครับผมพวก m ิ X แถวที่สามเนี่ยของเขาเนี่ยจะพับแบบแขวนนะฮะพับแบบแขวนนะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาจะพับแบบระนาบไปแบบนี้นะฮะผมไปกับตัวตัวพื้นผิวนะฮะแต่ว่าของโตโยต้าเนี่ยมันจะพับแบบขึ้นเกาะแขวนไว้ด้านข้างนะครับผมแล้วแต่ผู้ชอบนะฮะแล้วแต่ผู้ชอบหัวน็อตครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดออกไปนะฮะสีในซอกนะฮะสีเดิมๆรอยเม็ดอาร์คนะฮะหรือว่าเม็ดไฟฟ้าจากหุ่นยนต์ครับเห็นชัดเจนมากครับผมนี่ครับสวยๆเลยไฟท้ายไม่แตกไม่ร้าวนะฮะสีด้านท้ายเต็มครับผมฝาท้ายรอนตะเข็บรอนรอนแนวยานะครับผมเดิมๆมากๆครับเส้นเล็กก็เล็กบางเท่ากันหมดเลยฮะไม่ว่าจะเป็นช่วงซ้ายและด้านขวานะครับผมคันนี้เดิมบางทั้งคันครับเดี๋ยวตามต่อดูด้านหน้าเลย เอาละครับผมมาดูด้านหน้านะฮะด้านหน้าตอนนี้ผมเปิดห้องเครื่องออกมาเรียบร้อยละตอนนี้นะครับผมมาดูหัวน็อตกันเลยครับ หัวน็อตนะครับผมสี่หัวที่ยึดติดกับฝากระโปรงนี่ไม่มีรอยแกะนะฮะไม่มีรอยถอดออกไปไม่มีสนิมกัดกินใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตแก้มครับเป็นหัวน็อตเดิมๆนะฮะนี่ครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดแบบด้านซ้ายด้านขวาคานหน้าเดิมๆครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นสีหรือว่าไม่มีรอยอุบัติเหตุพลาสติกนะฮะอยู่ด้านในไม่มีกรอบไม่มีแตกไม่มีหักนะฮะไม่มีรอยเชื่อมนะใดๆเส้นแผงกันชนความร้อนยังอยู่ครบรอยแนวยารอยซีลครับผมหรือว่าสติ๊กเกอร์ที่ติดมาจากโชว์รูมป้ายแดงๆเลยนะฮะยังอยู่ครบหมดเลยให้เห็นชัดเจนหมดเลยนะฮะสภาพของเครื่อง ไม่เยิ้มครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับรถเข้าศูนย์ตลอดครับมาดูไฟหน้าครับไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์กับ แอล อี ดี นะครับไม่ขุ่นไม่มัวไม่เหลืองสปอตไลท์ใช้งานได้ปกติครับสีกันชนหน้ามีบ้างครับเล็กๆน้อยๆครับจากสีเจ้าของเดิมนะฮะที่มีร่องรอยนะฮะของรอยสะเก็ดหินบ้างรอยอะไรบ้างครับยังให้เห็นครับนะฮะบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีนะฮะแต่ถ้าเคยทำสีมาเนี่ยนะจะดูง่ายครับรถนะครับผมปี สองพันสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ รถ ห้า ปีนะครับผมถ้าวิ่งใช้งานทุกวันนะฮะถ้าไม่มีรอยตามมดเลยเนี่ยแสดงว่ารถคุณไปทำสีมาแน่นอนครับผมรถแบบนี้ครับถึงว่ารถจะเป็นรถสูงนะครับผมนะฮะก็ต้องมีรอยบาดแผลบ้างเล็กน้อยๆครับอันนี้นะครับผมอันนี้ก็ยังมีให้เห็นมาว่าเพราะว่ารถคันนี้ยังไม่เคยเก็บสีเลยนะครับผมราคาครับ ราคาเปิดไปที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมราคานี้อัตราดอกเบี้ยครับเริ่มต้นอยู่ที่ สอง จุดเจ็ดเก้า ครับผมใครมีรถเก่าอยากจะ turn Fortuner คันนี้ถ่ายรูปสำเนารถแล้วก็เลขไมล์ของรถส่งมาใน ไอ ดี ไลน์ ในไลน์กลุ่มได้เลยครับผมเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราครับไปประเมินราคาให้ถ้าเป็นลูกค้ากันก็จบราคากันได้ครับผมนะฮะใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากเช็คความชัวร์นะฮะโซมาสอบถามนะฮะพร้อมเบอร์โทรขึ้นให้เรียบร้อยแล้วครับผมนะฮะว่าการการันตีเป็นยังไงบ้างนะผมคันนี้ผมมีการการันตีทั้งชนจมน้ำพลิกคว่ำคนตายในรถนะผมรับประกันให้ไมล์แท้พร้อมเล่มไม่มีครับชำรุดสูญหายนะฮะรับประกันหลังการขายให้นะฮะสองปี สองหมื่น กิโลซ่อมศูนย์โตโยต้าครับผมคันนี้อุ่นใจได้ครับผมนะฮะวันนี้อึ่งลาไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวครับผมอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่นะยังไม่เคยติดตามผมนะฮะติดตามได้แล้วนะเดี๋ยวผมมีรถหลากหลายหลายยี่ห้อครับมาให้ชมกันเพลินๆครับผมนะฮะวันนี้อึ่งลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ